สวัสดีค่ะ วันนี้มีกุ้งลายเสือนะจ๊ะ แล้วก็มีกระเทียมดองน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ กระถิน กระถินต้นของเฮาเอง ปลูกเอง กุ้ง กุ้งลายเสือเอาไปอบด้วยจ้ะ กุ้งลอกคราบ มันสิแกะยากแหน่ แต่ว่าก็แซ่บ เนื้อเน้น เนื้อเด้งๆ นะจ๊ะพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน ตัวใหญ่ แซ่บ เนื้อมันจุกๆ เลย กุ้งลายเสือ คือว่าเขาเอิ้น แต่ก่อน ตะกี้แต่ก่อนก็กุ้งกุลาดำนะคะทุกคน โตบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ใหญ่ ใหญ่อยู่ เต็มโตเต็มปากคือเก่า แซ่บๆ มาเด้อจ้ะ ดูเด้อ ตัวใหญ่ กรอบ กระถิน ริมรั้ว บักแปบ มันหัวใหญ่ก่อน มาให้กิน เออก่อน เพิ่นสิแกะยากแซ่บ เพราะว่าเป็นกุ้งแบบ กุ้งลอกคราบแหมพี่น้อง กุ้งลอกคราบก็คือว่า เพิ่นสิเป็นกุ้งลอกคราบ กุ้ง มันสิคล้ายๆกับงู โดนๆกินเทื่อหนึ่งก็แซ่บ บ่มีเส้นจ้ะ กินกุ้ง วิธีเฮ็ดเนาะ วิธีเฮ็ดเนาะ อบเกลือแม่นบ่ บ่ได้ใส่เกลือดอก อิหยังจั่งเอิ้นว่าอบเกลือ ล้างกุ้งให้สะอาด แล้วก็ กระเทียมค่ะ ล้างกุ้งให้สะอาด แล้วก็ใส่หม้อ บ่ต้องใส่น้ำเด้อ ผงนัวนิดนึง น้ำตาลหน่อยนึง ซีอิ๊วขาว จบเลยค่ะ ใส่ให้มันพอเค็มปะแล่มปะแล่ม เพราะว่าเฮาเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดเค็ม แซ่บ ถ้านึ่งสิบ่แซ่บเด้อจ้า สิแข็ง ถ้าเฮาอบ คันเฮาอยากกินอบแป๊บเดียวก็พอสะดุ้งก็พอ แต่พี่วันอบโดนอยู่ โดนอยู่จ้ะ อบโดน แซ่บ กินกับแมว <laughs> แมวเพิ่นอยาก เพิ่นมักกินเนาะ พี่วันสิอบบ่โดนนะจ๊ะ อบแป๊บหนึ่ง เฮาบ่ต้องไปใส่เค็ม เพราะว่าน้ำจิ้มเฮาเฮ็ดสามรสอยู่แล้วนะ แซ่บ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ ช่องนี้สนับสนุนให้คนกินข้าวแซ่บเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ